กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมBankBankChannel อยู่กันในเกม Minecraft PE อันนี้ก็บิวที่ 9 แล้วนะครับบิวที่ 9ตัวนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็บิว10ไม่ได้ แค่เพราะว่าแม่งเวลาห่างกันมากครับ เร็วมาก ไม่กี่ชั่วโมงแม่งตัวใหม่แล้วตอนนี้เขาก็เปลี่ยน ค่าใหม่นะครับ คือทุกอย่างใหญ่เดิมนะครับ นี่ใหญ่ใหญ่แล้วเห็นไหม จากบิวที่แล้วนะครับ คือมันกว้างอะ ไปดูในตัวเกมกันดีกว่า เอาหมาขึ้นไปทำหาอะไรบนนั้นนะ ดอกบานเลย เราก็แป๊บหนึ่ง ต้องเปลี่ยนตัวกัน เอาละครับสวัสดีเราก็เจอวัวนั่งโง่ตัวหนึ่ง เสีย เอาละเก็บของกันเก็บของเก็บของ สวัสดีหมาแบงค์อีอี หมาที่ไหนชื่อน่ารักจังเฮ้ยออกไม่ได้จะเข้า นะครับก็เราก็ต้องเลื่อนดูนะครับ part ที่แล้วเราไม่ต้องเลื่อน ครับ ใหญ่มากครับมันกว้างไง อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เก็บหิมะ หินมะ ผิด เราก็อันนี้ ก็ผมหลังนึงครับเพิ่งสร้าง จาก part ที่แล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมครับมีบ้าน อันนี้เพิ่งสร้างครับยังสร้างไม่เสร็จด้วย บ้านกันหน่อยเราจะพาทุกท่านไปดูคนรับใช้บ้านเรานะครับ สวัสดีคนรับใช้ ไฟเปล่าทำไม ใส่ไม่ค่อยชอบเลย ก็ตอนนี้ก็มีของนะครับ ของเลย เอาไอ้เฮียนี่มันเกะกะ คราวนี้กล่องมันก็จะดูแบบเล็กลงนะครับคือทุกอย่าง กว่าเดิมนะครับ ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว part ที่แล้วนี่คือแม่งใหญ่หมด ของบิว9บิว10ก็น่าจะเล็กนะครับ เอาล่ะเราก็จะไปนรกกันสิ่งแรกที่ต้องไปนรกกันนะ ครับของไปด้วยดีกว่า เล็ก โชะ แปลว่าปลอดภัย ไปให้เนี่ยครับ เราจะไปเกียนกันในนรกก่อน เอาไอ้นี่ไปทำไม เอาเก็บผิดเก็บถูกหมดละ ไปดีกว่าไปหน้าคนรับใช้เฝ้าบ้านดีๆล่ะ ไปตัว ไปนรกนรกนรก ฟึบ วาร์ปประตูวาร์ป ฟิง นี่ก็ในนรกนะครับผม ว่าแบบ อลังการมาก ไปก็รู้เรื่องเลย มากันหมดเลย แค่จะมาออกเอง พี่ซอมบี้คงยังไม่ยุ่งกับเรา เยี่ยม โอเคไปแล้วปลอดภัยครับเหล็กบานเลยครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ เก็บ iron golem โดนมันยำตีนตายหาหมดเลย ไอ้เหี้ยซอมบี้ เฮ้ยทำไมพิษซอมบี้เฮ้ย ตีโดนมันตอนไหนเนี่ยของหายหมด
พิษซอมบี้ถ้าโจมตี ซอมบี้อาจจะโจมตีพิษซอมบี้อาจจะช่วยก็ได้
จริงเหรอครับแน่นะครับ ไปมันไปเก็บของ เก็บ แม่งคุมเขต แบงอีอีก็มา เอาบังวีก ตีใส่ไข่สองล็อบ อ๋อรู้สึกว่ามันจะเดินมาทางนี้ เฮ้ย
มันไม่ทำอะไรครับ
ไอเบียดกูโอ้ไอบ้าเฮ้ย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 ต้องบอกไม่ทำร้าย เฮ้ยโกเลมจัดการ ฝากด้วยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
มันไป
ยังไม่มาบ้าเปล่า คือแบบนี้เราก็ไม่สามารถโกงได้นะครับตอนเป็น แบบว่า แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแหละ นี่ เพราะเราไม่สามารถเกรียนของได้แล้วนะครับ เป็นตั้งแต่ แล้วที่เกรียนของไม่ได้นะครับก็วันนี้จะมาสร้างตัวหน้า งงนะ หินม้า มันชื่อตัวอะไรอะนางงง เดี๋ยวแม่งมีคิดนะครับแป๊บนึงนะครับลืมรู้สึกจะลืม
สโนโกเลม
นั่นแหละครับ snow golem นะครับเราจะสร้าง snow golem หน้าโง่ๆกัน เอ้าโถลืมตัวนี้หน้าฟักทองก็ไม่ต้องนะครับแบบไหนก็ได้ ไฟ หรือไม่มีไฟก็ได้ครับมีแสงหรือไม่มีแสงก็ได้นี่สร้างนี่
มันโดนฝนไม่ได้
เอาเหรอไม่เป็นไรเราตัดผมให้มัน ปัดโทแป๊บนึงเราไป
ต้องสร้างในบ้าน
สร้างที่ร่มๆโอ้ ดูเป็นพุนเลย
บางครั้ง
คนรับใช้
ไอรอนโกเลมก็ตีกับ
นั่นแหละครับนี่ก็เข้ามาในบ้านผมนะครับยังไม่ค่อยมีอะไร ก็ปุ๊บปุ๊บ นี่ชื่ออะไรนะ
สโน โกเลม
นะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่อย่างนี้สภาพอย่างนี้นะครับ จากแค่นี้มันก็น่าดูแบบเออแดกนะครับ แกเป็นเออแดกคูณ2 <laughs> โคตรหน้าแม่งโคตรเกลียดเลย โอ้หน้ามึงเกลียดมาก เฮ้ยอย่าเดินเยอะ ต้องสังหารนะครับ โอ้โหแม่งเดินไม่เยอะเลยแม่งไปหมดแล้ว สภาพบ้าน เก็บทำไม สภาพบ้าน
ดาบพัง
เอา
ของไม่ได้
รู้ครับรู้ครับ นะครับ ภาค ช่างมันละเดี๋ยวรอเป็น แบบไม่มาเราค่อยมานั่งทำแก้แล้วกัน ล่ะต่อไปก็จะพาทุกท่านไปดู skeleton ตัวสีดำอ่ะ
Winter Scale
นะครับก็ไปดูนะว่ามันอัพมาเมื่อไหร่แต่ผมเพิ่งไปลองมาอะไรนะไอ Winter อะไรนั่นน่ะใช่ป่ะ
Winter Scale
Wither Skele
อ้าวมา
บนโลกมนุษย์นะครับมันจะเป็นแบบนี้
ยิงธนู
ก็เป็นตัวธนูนะครับแต่ถ้าอยู่ในนรกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ้
โอ้ shit
โห แป๊บนึงค้างเอาโท กลับมาทำไม วาร์ป
มามันบ้าน
โอ้โหมา เป็นกัน
ไม่มีดาบเรืองแสง
โอ้โห Iron Golem
เหมือนมันรูปไอ้นั่นเกลียม
กันลุมทำไม
ไอ้นั่นเกลียมตายแล้วครับ
มา Iron Golem ตายห่าแล้วนะครับ มาออกมา
เวลาไอ้นั่นเกลียมตายทีทำไมต้องมีดอกไม้
เป็นงานศพนะครับเรามาทำอะไรนะ ไอ้นี่ชื่อหาอะไรเนี่ยตัวสีดำชื่ออะไรนะ มึง ลืมนี่ครับ Wither Skele ครับผมไม่รู้ว่ามันเพิ่งมีหรือมีมานานแล้วนะครับตัว นี้ผมเพิ่งเจอนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยลองสู้กับมันก็ ลองครับนี่ เดี๋ยวสร้างไว้เยอะเลยสร้างมันเยอะ
ถ้าเราเป็นไม่อมตะ เราก็จะติดพิษ
อ๋อติดพิษด้วย
หัวใจเราจะเสีย ไม่ตายนะครับ มันแค่ทำให้สีเราเปลี่ยนและมันก็จะ
อันนี้โดนลาวาไม่เป็นไร
เลือดเรา
ไม่รู้อันนี้โดนลาวาไม่เป็นไรใช่ไหมตัวเนี้ย
ไม่รู้ ไม่เคยหรอก
ลอง โหแม่งเดินบนลาวาเลยทองโอ้โหอาบน้ำครับ
แต่ถ้าตัวโครงกระดูกสี
คงไม่เป็นไร ตั้งเยอะๆตั้งเยอะๆสีขาวเหรอ
ถ้าเป็นตัว สีที่มันยิงธนูมันก็โดน
เอาโดนลาวาตายไอพวกนี้ไม่กลัวน้ำใช่ไหมโอ้โห ยังเยอะ
แหลก เสกเรื่องโกเลมมาแล้วก็ตาย
ยังแรก ครับ เราจะมาดูโกเลมนะฮะโกเลมโดนยำตีนกันดีกว่า
โกเลม
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หัวฟักทองแต่มีไฟไม่มีไฟก็ได้นะครับแม่งเยอะมาก
มันก็ไม่แตกต่างกัน
ดูนะครับ
สโนโกเลม
สร้างผิดไอ้บ้า จะสร้าง iron golem นี่อยู่นี่อยู่นี่อันนี้เหล็กแค่
ใช่
ไปหลบไป เอา
สร้างผิด
ลืมแขน
ผมคิดภาพได้เลยถ้าไม่มีแขน
ไปโดนยำตีน
ถ้าสมมุติถ้าไม่มีแขนคุณใช้
โอ้โห จากจุด นี้โดนยำตีนจากพิกซอมบี้ขั้นรุนแรง
และตัวอื่น ที่เหลือ
ตาย
ต้องเสกสโน
อนาถครับ
โกเลม เพราะสโนโกเลม
snow golem อยู่ในนรกไม่ได้
อื่นมันอยู่ความร้อน
ครับเราก็จะสร้าง iron golem มาเป็นฝูงเลย
ผมเคยสร้างไททัน5 ตัว
ยำตีนแม่งบ้าง มา เมื่อกี้นายทำเพื่อนฉันจะล้างแค้นจะล้างแค้น
ทำผิดครับ ถูก
แม่ง แหลกมากแหลกแหลก
นั่นก็
โอ้โหมึงจะมากันอีกเยอะแยะไปหมดเลย เราสร้างเป็นกองทัพ
ไอตัวดำมันโดดสูง
โดดสูงด้วย ครับผมรู้ครับ ผมพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ เราเอาแบบไททันสัก6ตัว ก่อน
การสร้างอันโกเลมแบบไม่อมตะมันถือว่าใช้เหล็ก
ไป รู้เอาละไปฆ่ามัน
เปียมาเลย
ฆ่ามัน
รู้สึกเหมือนกันเลย
ฆ่ามันฆ่ามันรู้สึกว่าจะไหวไหม โกเลมนะครับ ดูกันว่าจะไหวไหม
คือซอมบี้มาบานเลย โอ้โห ตอนนี้ชกกันมั่วแล้ว
โอ้ เป็นฝูงเป็นฝูง
โคเลมได้ด้วยนะครับ
อ๋อรู้
แต่ถ้ามันเผลอไปชกกัน
โอ้เยอะมากเยอะมาก
ดูแลไอรอนโกเลมได้เปรียบ
นี่
เสียเปรียบ
ตอนนี้ iron golem นี่รู้สึกว่ามันแบบเยอะมาก
ถ้าไอรอนโกเล
6 ตัว แบบฆ่าเกือบหมด
มมาเยอะๆมันจะสู้แบบเป็นทีม
นี่
มันจะมีสิทธิ์ชนะ
นะหมาหมู่ครับนั่นหมาหมู่ครับแม่งมา โอ้ drop ของบานเลยชุดเกราะ บอกว่าให้ monster สูงสุดเลยนะครับ แบบเวลา drop ของให้ได้ของดีๆ
ทีนี้มันอู้งานอ้าววิ่งไปละ
อ๋อจะโคตรเนียนเลย อู้ ดำนี่โดนระวังไม่เป็นไรนะ
อ้าว อันเกรมตายต่อหน้าต่อ
ตอนนี้ iron golem เหลือ4ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย จากพวก monster ต่างๆก็ตายหา จากของนะครับ ของเยอะแยะเลยตอนนี้ iron golem เหลืออ้าวเหลือ3ต่อ
ตายไปแล้ว
เหลือ3เหลือ2ตัว โอ้
มาเลย
จากของครับเยอะ
อีเอวันเนี่ย
ไม่มี เนี่ยเลเวลมีนิดเดียวเอง ไปละเราก็โลกมนุษย์ กันก่อนทำที่อะไร
เอาเมะพี่ซอมบี้อยู่
โอ้โหแป๊บนึงได้จับไฟใช่ไหมจับไฟได้
เกือบลืมแขนแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสร้างพี่ ใหญ่ จะไปไหน
น้อย
ไปซะ <laughs> ไปละ อ๋อคนแหลกเลยแหลกมาก
ในเวอร์ชันเก่าทำไมพิกซอมบี้เสกที่โลกเราเป็นแบบจะตาย
จะรู้ไหมล่ะครับ แหลกอยู่ยังแหลกอยู่ เอาละครับตอนนี้แล้วก็ไม่สามารถกิน ของ ไป รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่บิว9บิว10สงสัยเขาคงไม่ให้เราเกณฑ์ของแล้วนะครับ
สงสัยเขาเห็นแกนของเรา
ใช่มึงอะเกรียนบ่อยเลย ยอดมาก ซอมบี้หาย ไปทาง iron golem ไปตื้อมันแน่เลยครับ
Golden Apple มันคือแอปเปิลทอง ครับเลือด เยอะขึ้นครับ
บอก แค่นี้ บอกแค่นี้โอเค นี่ครับพวก monster มันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ เอาละอันนี้ก็เป็นข้าวนะครับอ้าวไข่ผังข้าว ปลูกข้าว ก็เป็นข้าวนะครับแล้วก็ เรามาดูในตัวบ้านกันบ้าง ครับฉันกลับมาแล้ว มึงอู้งานใช่ไหม ครับเราเอาไว้สร้างไว้เวลา drop ของนะครับ drop อาหาร drop มา อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ กระจก มุมผมก็สร้างเองหมดเลยนะครับ อันนี้ครับโอ้โหบ้านอย่างใหญ่ครับ บ้าน3ชั้นครับนี่ห้องนอนมีแค่เนี้ย โคตรเล็กเลยแม่งเหมือน
เล็กจังเลย
เป็นหอ เอาล่ะครับก็แบบหนึ่ง เฮ้ยมันยังอยู่อีกเหรอ
ก็ได้
ได้ ไถ่รองเท้าไฟ วิ่งหนีวิ่งหนี
มันหลบ
ยิงไม่ถึงเว้ย
อ้าวตรงนี้ต้นไม้มัน
มันไม่สามารถตอบโต้เราได้นะครับเพราะเราเป็น นี่
มันใส่
มากูเบื่อแล้วมึงมา
ชุดทอง แต่ถ้าหมวกมันไม่มีมันก็ตาย
เป็น นะครับ
แล้วค่อยกลับมาเก็บของไม่เอา
เอาละ
โอ้โห
โห ลืมปิดประตูเราต้องช่วยมันหน่อยครับปิดประตูปิดประตูเอ้ยปิดประตู
แล้วนั่นก็เริ่มตายยังครับ
รอดชีวิตอยู่ โคตรแหลกเลยอะ ปึ๊บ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 ตัวนี้การตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับรู้สึกว่ามันจะทำภาพใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าเดิมนะครับนิดนึง ปึ๊บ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  ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ